สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเนื้อฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเมียไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้แวะมาให้ทีเด็ดทุกคนเลยนะคะ ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะงั้นเพื่อไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูสำหรับทีเด็ดวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะเมียขอมองเป็นคู่นี้แล้วกันนะคะสำหรับศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ จะเป็นการเจอกันระหว่างทีมโอลิมปิกลียงพบกับโอลิมปิกมาร์กเซยนะคะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่สนามถิ่นของลียงนั่นเองค่ะ เรามาดูสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมนี้เลยนะคะ จากสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะคะ จะเป็นฝั่งของลียงค่ะ ที่เก็บชนะไปได้ 2 นัดจาก 5 นัดเลยทีเดียว และนัดล่าสุดนะคะ จบกันด้วยผลสกอร์1-1 ค่ะ ไปดูต่อ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของลียงก่อนนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของลียงนะคะ ชนะทั้งหมด 2 นัดเสมอ 3 นัดค่ะ ส่วนสถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดนะคะ สามารถเก็บชนะไปได้ทั้งหมด 1 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ 1 นัดนั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่งของมาร์กเซยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการนะคะ มาร์กเซยเก็บชนะไปได้ทั้งหมด 3 นัดแพ้ 2 นัดค่ะ ส่วนสถิติในการไปเยือนนะคะ มาร์กเซยสามารถเก็บชนะไปได้ทั้งหมด 5 นัดแพ้ 0 นัดเลยค่ะ ดูแล้วนัดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะคะ เพราะว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะสูสีกันมากเลยค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้ค่ะ เปิดที่ต่อเสมอกับปปนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียวลองดูการเล่นและสถิติในการเจอกัน จะเป็นหมักเซยมากกว่าค่ะที่ดูเหนือกว่าอยู่นิดหน่อย เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อหมักเซยไปที่ปอปอมีเห็นแน่นอนอย่างน้อย 1 ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบที่0-1นั่นเองค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดที่เด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย